สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับนักร้องดีว่าลูกทุ่งสาวอย่างน้องมีนตราอินทิรา ไม่น่าใช่น้องล่ะเรียกว่าพี่แล้วกันนะฮะพี่มีนตราอินทิราครับแห่งค่ายแกรมมี่โกลด์ที่ล่าสุดนี้ครับก็ได้ฤกษ์ปล่อยเพลงอีกฟากคือปลายทาง เพลงแรกครับจากอัลบั้มสุดขอบฟ้าในคืนเดือนหงายที่ได้อาจารย์ปรีชาปัดภัยครับมาแต่งเนื้อร้องให้รวมถึงยังได้ทีม On Board Studio ครับมารับหน้าที่เรียบเรียงแล้วก็ยังเป็นโปรดิวเซอร์และพิเศษกว่านั้นเองครับก็คือยังได้ชวนเกม จุลโหฬารนะครับ มาร่วม featuring โชว์พลังเสียงกันอย่างสุดฤทธิ์ครับคือเนื้อหาของเพลงนี้เนี่ยนะครับจะสะท้อนถึงเส้นทางชีวิตความมุ่งมั่นศรัทธาในความฝันของทั้งสาวมีนตราและสาวเกมนะครับที่ทั้งคู่เนี่ย เคยร่วมฝ่าฟันอุปสรรคมาด้วยกันตั้งแต่เริ่มเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่งใหม่ๆในเวทีการประกวดมาจนถึงปัจจุบันนี้ ทั้งคู่เองเนี่ยก็เลยอยากจะ ขอใช้เพลงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่เนาะ มาส่งพลังใจให้กับทุกๆคนให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นั่นเองนะครับโดยสาวเกมจุลโหฬารเนี่ยออกมาเปิดเผยกับทีมข่าวเนาะออกมาเปิดเผยกับความรู้สึกนี้ว่าจริงๆเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากแต่ก็ตั้งใจทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็อยากขอบคุณมีนตราที่นึกถึงเกมจนทำให้มีเพลงนี้ทำให้เราทั้งคู่มีพลังและเราจะสู้ไปด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะฟากของสาวมีนตราอินทิรากันบ้างครับก็ออกมาเปิดเผยเหมือนกันนะว่าสำหรับเพลงใหม่นี้เนี่ยอยากจะส่งพลังให้ทุกคนที่กำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากให้รู้ว่าไม่ว่าอย่างไร ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยจะมีพวกเราสองคนอยู่ในเพลงนี้ที่จะเป็นกำลังใจ และเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะผ่านอุปสรรคไปได้เหมือนที่พวกเราก็ผ่านมาได้นั่นเองนะครับซึ่งสาวมีนตราเองก็ได้มีส่วนร่วมครับออกไอเดียในเรื่องของอารมณ์เพลงในท่อนลำกลอนอีกด้วยแล้วก็ยังเอาเครื่องดนตรีอีสานครับหลายชนิดเนี่ยเข้ามาผสมอยู่ในเพลงคือสาวมีนตราเองตั้งใจมากๆกับทุกเพลงในอัลบั้มนี้ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับชมเพลงนี้กันได้นะครับผ่านทาง YouTube Grammy Gold Official นั่นเองครับก็เข้าไปติดตามกันได้เลยครับ